ไม่ทราบกันนะครับว่า rit ติดหมอนข้างมาก ก็ จะเห็นจากในบ้านเดอะสตาร์ที่มันมีข่าวๆอะไรหลุดออกไปที่ว่าไปลูบไล้คนข้างๆ คือในบ้านเดอะสตาร์เขาไม่มีหมอนข้างไงครับก็เลย ได้เป็นรูปคนข้างๆแทน
ไปอยู่กิ้วกันไป
จะนอนละเมอไปกอดหมอนข้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วจะเลือกใครระหว่างคนรู้ใจกับหมอนข้างถ้าจริงๆแล้ว เอาถ้าชีวิตจริง
เออ
เขารู้ไปหมดเลยใจเย็นสินะครับ
เลือกไม่ถูกเลยเลือกอะไรดี เลือกเลือก ก็ ตอนตอนนี้ก็คงต้องเลือกหมอนข้างก่อนครับ
เลือกเขาไม่ไม่มีคนรู้ใจ
เปล่าครับก็รอคนรู้ใจในนี้มานอนให้กอดอยู่ครับ
เลือกเอาเลยระหว่างสองคนโอบกับสามคนโอบ โอบก็ได้พิดอะนะฮะน่ารักกันงานคือเยอะไงมามัดรวมกัน
เยอะเยอะ
ก็คือยังไม่มีคนรู้ใจก็ก็คงจะเป็นหมอนข้างอยู่
ใช่ครับ
นะครับ อยากเป็นหมอนข้าง ปาซื้อผ้ามาห่อตัวเองถูกหัวถูกเท้า
ไม่ใช่หรอก
มาคำถามต่อไปคำถามต่อไปเดี๋ยวถามน้องเซนบ้างจับมาได้เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับแฟนคลับคนไหนครับยี่สิบเอ็ดอยู่ไหมอยู่ไหมยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ลูกใครใครรวมตัวกันเขียนมาใช่ไหมเนี่ยนะครับแล้วก็รีบส่งมาอ่ะนะครับผม เขาถามมาครับผมเซนกลัวอะไร วันนี้สองคำถามเนี่ยเซนกลัวอะไรและชอบตัวการ์ตูนอะไร อืม นะครับเป็นคำถามที่น่ารักดี
ก็
เซนจะบอกแล้วว่าเซนกลัว rit
อันนั้นอันนั้นก็กลัวอยู่ กลัวกลัวตอนที่เวลานอนถ้านอนกับ rit แล้วจะเป็นยังไง นอนข้างๆไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับสิ่งสิ่งที่เซนกลัวที่สุดก็คือมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานครับมันคืองู
ไม่มีขาเห็นแล้วอีเลยไอ้แก
ไม่ไม่คือตอนเด็กๆเนี่ยคือเซนเคยแบบลงไปเล่นตรงแบบคูเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้แบบตอนเดินขึ้นมาเนี่ยงูมันเลื้อยมาคือความจริงอะงูมันจะเลื้อยไปหาที่ของมันนั่นแหละครับแต่คือมันอยู่ด้านหลังเราไงแล้วเราเราก็ใจว่ามันไล่เราเราก็แบบคือแบบตอนนั้นก็แบบกลัวใช่ใช่ฝังใจมาจนถึงตอนนี้
หลอนฝังใจ ที่เธอเล่นเล่นโคลนตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย
ก็เด็กๆก็พี่พวกลงไปเล่น
หรือเลยชอบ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 สนุกสนุกมันลื่นดีแล้วชอบตัวการ์ตูนอะไรครับ
ใช่ใช่ครับ ชอบตัวการ์ตูนก็ชอบชอบสติชครับชอบสติช
อย่าลืมตุ๊กตาเป็นตกสติ๊กเนี่ยซื้อมาฝากกันบ้างนะ
เซนครับ
นะ
เซนเซนกลัวงูแล้วไปงูอยู่เต็มหัวเซน
หัว
ไม่มีห้องแบบนี้
ถามเขาว่าดูงูตัวเองก่อน
อันนี้ไม่ใช่งูธรรมดานะครับพญานาคพญานาค
มีเยอะทั้งคู่เอามาต่อมาต่อมาต่อแหมกี้กันไปต่อคำถามต่อไปคำถามต่อไปนะครับอ่าของ rit ละนะครับสุดท้ายของ rit ละคำถามหมายที่สิบสามของใครครับสิบสามสิบสามของผู้ชายของเราต้องทำเสียงผู้ชายนะครับผู้ชาย ผู้ถามมานะครับผมชื่ออะไรน้องอะไรนะครับน้องต้องต้อง น้องก้องน้องก้องเอาเสียงผู้ชายนะ เออ แมนครับอ๋อไม่ได้เลยครับ
เป็นแมน
เอออยากคำถามเออริทนะครับเพราะว่าอีกกี่ปีเนี่ยริทจะสูงถึงร้อยแปดสิบ
ผมเยอะเย้ยอะไรอย่างเงี้ย
เอ่ออันนี้ประโยคคำถามหรือว่าส่งมาหยามกันครับ ก็คงตอบไม่ได้นะครับว่าอีกกี่ปีจะถึงร้อยแปดสิบเอาเป็นว่า ตอนไหนจะ
หรือหรือแฟนคลับแฟนคลับนี่หรือเปล่า
ให้กำลังใจด้วย อายุยังน้อยยังมีโอกาสอยู่ยังไม่ยี่สิบห้ายังสูงได้เรื่อยๆเออ
เอาเป็นเอาเป็นสูงวันไหนสูงขึ้นหนึ่งเซนเดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะครับ ค่อยๆกระตึ๊บกระตึ๊บเรื่อยๆดีกว่าเออ
เออนะไปดูไปดูกันไปยังไงก็สูงได้แน่นอนแต่ที่แน่นอน ไม่ถึงร้อยแปดสิบไม่เป็นไรแต่ถึงใจทุกคนก็โอเค โอเคไหม
ครับดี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 
เอาครับ เป็นครับเราได้คำถามที่ยี่สิบสองคนไหนครับสาวสวยเสื้อลายครับแหมลายบางขวางมาเลยนะ เป็นครับเอาสวยสวยนะเขาถามมาชื่อคุณบิดใช่ไหมฮะ บีสมีเอสด้วยบีสนะครับขาวสว่างมาเชียวคุณบีสเขาฝากมาถามเขาว่าเอิมน้องเซนคะกินอะไรมาเนี่ยถึงยิ้มละลายได้ขนาดนี้ กินอะไรมา
จะบอกถ้าจะบอกว่าเป็นกินก็ไม่ใช่กินคือว่ามันจะแบบสูบความรักจากแฟนคลับมากกว่า
วันนี้เซนเป็นอะไรมาครับทำไมวันนี้เซนหยอดเก่งจังเลย ทำคะแนนตลอดอ่ะ
ทำกันได้ ลิศก็ทำเหมือนกันนะ
เคยบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนกินไอศครีมที่ร้านทำงานบ่อย ยิ้มเลยหวานน่ารัก
ละลายเลยครับมันร้อน
ผมชอบคุณมากคุณเป็นผู้ชายที่ที่ที่กตัญญูแล้วก็ขยันมากนะครับผม
ครับ
มาผมตามผลงานอยู่ว่าน่ารักรวมทั้งน้องด้วย ตามหมดแหละชอบหมดแหละเนี่ยลิสเซนโตโน่เนี่ยกรี๊ดกันหมดแหละเขาเก่งเขาเก่งแล้วคนนี้ก็แบบเป็นคนที่ยิ้มแล้วทุกคนแบบสดใสโลกสว่างแล้วเป็นคนที่ยิ้มบริสุทธิ์มากนะน้องน้องริทจริงๆเขาน่ารักหล่อน่ารักนะครับ อ่า อ่าเติมให้บ้างด้วยเอาละครับวันนี้เนี่ยเราจะมีกิจกรรมนะครับผมเกี่ยวกับการการโยนโบลิ่งถามจริงสองคนเก่งเรื่องการโยนโบไหม
อย่าให้พูดครับ
อย่าได้พูดอย่าได้พูดเลยแบบ
อยากถามว่า จะเอามาโยนโบลิ่งเนี่ยทางรายการถามกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
คือแบบ ไม่เขาไม่ได้มาโยนไม่ได้มาโยนโบลิ่งเอามาล้างท่อโบลิ่ง
ออกแนวถ้าโยนที่เปตองมากอ่ะ นะ ดูกันดูกันวันนี้ใครจะเหนือกับใครเรื่องการโยนโบลิ่ง
เออ ต้องคอยดูครับ
วันนี้ใครจะเป็นพนักงานล้างท่อที่นี่เดี๋ยวดูกันนะครับเอาเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะมีการแข่งขันโดยเราจะให้แฟนคลับเนี่ยจัดกลุ่มกันนะครับก็วันนี้มีทั้งหมดหกสิบคนก็จะมีแฟนคลับของน้องริทสามสิบน้องเซนสามสิบก็จะแบ่งเป็นกลุ่มละสิบก็จะได้หกกลุ่มนะครับหกกลุ่มคราวนี้แหละเราจะดูซิว่าใครจะโยนทำแต้ม